อ่ะ กดอัดแล้วกะ โอเคนะครับผม วันนี้นะครับ เราจะมา กับเช้าวันใหม่นะครับ ที่ผมนั้นครับ ได้มาอยู่กับในบ้านของคนรวย ก็เป็นบ้านของผมเองนะครับ นี่ มีจั๊นสองตวย หน้าบ้านก็เป็นสระว่ายน้ำ มีรถ รถอะหยังบ่ะ เอ้ย บ่เท่จริงๆ ผมว่าบ่ค่อยเท่นะครับ รถคันนี้ มันต้องเปลี่ยนรถกั๋นละกะ นะครับ บ่ค่อยเท่สักเต้าใดรถนี่ ไปเอารถคันอื่น คันอื่นดีกว่านะครับ อุ้ย จนเลย ผมจะเอารถคันไหนก็ได้นะครับ ก็จ้างของผม นี่ คน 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 ชนเลย ว้า อุ้ย เกือบจนได้ เออ จนเลย โอ้ย เอ้ย ผมเจอรถของผมละ บ้า ผมเจอรถของผมละ นี่ แลมโบกินี่ คันสีเขียว คันนี้ คันนี้นี่ ทดสอบปืนกำ ยิงเลยนะครับ ทดสอบปืนกำ ปืนกำ เอ้ย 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 คิงจะไปไหน รถคันเขียว คันเขียวว่ะ เออ รถคันเขียวทิ้งผม เออ แล้วคุณตำรวจมาทำอะหยังตี้นี่นะ เออ สวัสดีคุณตำรวจ คุณตำรวจมาทำอะหยัง คุณตำรวจมาทำอะหยังผมนะ เดี๋ยวผมจะไปก่อนเด้อ ผมไปละเด้อคุณตำรวจ โอ้ บ่ะ โอ้ ผมไปละเด้อคุณตำรวจ บ๊ายบาย มัน คุณตำรวจไล่ต๋ามบ่ะ ตำรวจไล่ต๋าม อู้ นักดักหน้าแหม โอ้ ตำรวจนี่ สมัยนี้ฉลาดกั๋นขนาดว่ะ จนไป จนไปหนึ่งดอกว่ะ โอ้ จนเสาไฟฟ้าไปหนึ่งดอก เออ เฮาต้องมาหนีตำรวจขนาดนี้เลยกะ คนรวยจะทำอะหยังก็ได้เนาะ เออ ว้าน ถอยหลังเลย ผมต้องมาหารถแถวตี้วงเวียน มันจะฮ้องอะหยังนักหนา โอ้ รถตำรวจอยู่หั้นละ บ่า แลมโบกินีสีเขียวมีก่อ อยากได้แลมโบกินีสีเขียว แถวนี้มีก่อ นี่ ถังขยะสีเขียว ยืนบนถังขยะ บ่า เท่ขนาด ผมต้อง ภารกิจของผมนะครับ คือตามหาแลมโบกินีสีเขียวนะครับ ไปกั๋น ไปกั๋นต่อ ไปแล้วเด้อ คุณตำรวจ จนไปหนึ่งดอก จนต้นไม้ไปหนึ่งดอก จนคนไปหนึ่งดอก โอ้ สีฟ้า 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 เอาค่ะ จอบสีเขียว ผมว่า ผมจะมาแอ่วสวนจูราสสิกพาร์ค ว้า ขี่มาเลย สวนจูราสสิกพาร์ค ว้า วัน อู้ ลัดป่า โว้ ไดโนเสาร์ บ่า โอ้ สวนจูราสสิกพาร์คแห่งเดียวในโลกมีไดโนเสาร์ตวยบ่า หวัดดีคุณไดโนเสาร์ ฮัลโหล โอ้ ตั๋วใหญ่เหมือนกั๋นเน่อ น่ายิงขนาด ยิงเลย โอ้ ยิงหื้อมันต๋าย อันนี้อะหยังนะ ไข่มันกะ เหยียบไข่มันได้ก่อ ยิงไข่ ยิงไข่มันก็ได้ก่อนนะ ไดโนเสาร์ มาหื้อข้าสักดีๆ ไปครับ คุณไดโนเสาร์บ่สนใจ๋ผมนะครับ รถคันนี้มันก็ฮ้องอยู่ได้เนี่ย ถ้าหาเจอรถคันกันเขียวเด้อ คันเขียวเด้อ เดี๋ยวฮาจะทิ้งคิงละบ่ารถนี่ มันส่งเสียงร้องน่ารำคาญมากท่านผู้ชม ว้าว อุ้ย อุ้ย จนรั่วไปเลย จนรั่ว จนไป บ่ใจ้รถฮา แล้วตางออกมันอยู่ไหนบ่ หาตางออกบ่เจอ อ๋อ อยู่หั้น อยู่หั้น ไป โอ้ รถคันนี้นี่ เดี๋ยวหายิงบาซูก้าใส่รถเลยบ่ เออ ไป เดี๋ยวหาไปละ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมไปละ ว้าว โอ้โห สุดยอดขนาด โอ้ รถลัมโบสีเขียว ลงเลย โอ้